มาเลยจ้าถึงขั้นตอนการตำเครื่องแกงแล้วนะคะเราก็สิใส่กระเทียมไปสองหัว ตามด้วยพริกแห้งนะคะ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ที่ขาดบ่ได้เลยที่เราไปเด็ดมาวังหันอยู่หลังบ้านนะคะ เอาตำใส่กันเลยค่ะ ในขณะที่ตำก็คือแบบหอมมากนะคะ กับครกและสากคู่ใจนะคะ ครกสู้ชีวิตสากสู้ชีวิตเบิ่งนะคะจักสิหักมื้อใดจักสิแตกมื้อใด เออตำดังๆเข้าไปสะเทือนฮอดโลกสามโลกสี่เลยก็ว่ากันไปนะจะตำแล้วแล้วอะแหลกส่ำนี้แล้วเราก็พอก่อนเรามาทอดไข่นะคะ ด้วยกระทะอเนกประสงค์ใบเก่าเจ้าเดิมของเราเลยจ้ะอืมคุ้มจริงๆนะพี่น้อง ต้มผัดแกงทอดนี่ใบเดียวเอาอยู่จ้า อ่ะตอกไข่ลงไปวันนี้เราสิเฮ็ดแบบไข่ขาวแบบกรอบๆนะคะ แล้วก็ไข่แดงแบบไม่สุกเพิ่นว่าเบิ่งในนั้นน่ะมันกระเด็นใส่ห่ามเอ้ยโอเคใส่ไข่แดงลงไปแล้วนะคะ ก็ให้มันสุกสักพักหนึ่งแล้วก็ ตักขึ้นมาพักไว้กับข้าวนะพี่น้อง เออ แตกจ้อย ไข่แดงแตกจ้า อ่ะใส่กับข้าว อุ๊ย ข้าวก็แลดูแบบออร์แกนิกเนาะ ข้าวข้าวกล้องผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ เออ แลดู healthy เนาะคะ เออ ตามด้วยต่อไปนะคะ เราก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะคะ เอามาผัดนะคะ กับน้ำมันร้อนๆนะคะ คือในขั้นตอนนี้คือแบบหอมจ้า หอมไปสามเมตรสี่เมตรเลยเด้อ นี่สิบอกให้ แล้วก็ตามด้วยเนื้อนะคะ เนื้อของเรานะคะเป็นเนื้อชั้นดี เบย ได้มาจาก จากไสกะช่างมันจากเขียงเนื้อ จากเขียงเนื้อหน้าบ้านนี่ละจ้า เอาผัดไปให้สุกจักหน่อยเราก็ปรุงในบ้านนี่ ในขั้นตอนการปรุงอุปกรณ์บ่หลายจ้า อุปกรณ์มีแค่หนึ่งค่ะ เติมน้ำตาลลงไป นิดหน่อย อืมเพื่อความหวานละมุนลิ้นค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ รสดีนี้เราเลือกใช้รสดีแบบ low sodium นะคะ เออแอบ healthy นะคะ ตามด้วยซอสหอยจ้ะพี่น้อง ซอสหอยแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวแบบ low sodium นะคะซิๆๆลงไปเลย อืมหอมค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ๊ย เบิ่งสีสันแบบโอ้โหสีสันเริ่มน่ากินแล้วจ้าหลังจากนั้นนะคะเฮาก็หว่านลงไปเลยจ้าใบกระเพราที่เราเก็บมาเออหว่านลงไปเลยนะคะให้มันสลดนิดนึงหลังจากที่กะเพราสลดแล้วเฮาก็เตรียมพร้อมค่ะสามสี่ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้าเบิ่งแน่สีก็น่ากินหืมคนเฮ็ดกับผู้งามเบ้ย <laughs> สมเจ้าของแล้วหนึ่งแซ่บอีหลีบอกเลยว่าแซ่บอีหลีเฮ็ดกินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะเออนี่นี่นี่ปัดไป สัตว์เลี้ยงก็หลายๆดอกแขกได้รับเชิญน่ะอืมสุดยอดบริ